ในของ pleam gamming ครับวันนี้ผมมาเล่นเกมโรคูลเถื่อนกันนะครับก็ไม่เชิงเถื่อนแล้วมันคือโรคูลในมือถือนะ เราไปกันเลย อันนี้ผมได้ฟาร์มเลเวลมาเลเวล18แล้วหรือเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้ฮะ ผมก็ไปศึกษาความรู้มาก่อนนะ ถ้าเปิดหาเนี่ยต้องเปิดที่ผมไม่รู้หรอกไม่อ่านตั้งผมไม่รู้หรอกผมอ่านไม่ออก ร้อย นี่ทางเลเวล1ก็ กระจอกจริงผมใช้หางนี้ฟาร์มมาถึงเลเวล8เลยเอ้ยเลเวล18หรือเลเวลอะไรไม่รู้ แต่ผมไม่รู้วิธีเปลี่ยนหางครับเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไป ศึกษาหาความรู้เอาว่าวิธีเปลี่ยนหางเป็นยังไงนะ โอ้ยเหมือนก่อนแล้วเว้ยรันซูดูดูโอ้แสบตา แต่ว่ามันมืดเกินผมขออภัยด้วยนะครับหรือถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ โอ้ นี่ผู้เล่นใหม่เหมือนกันเลยแสดงว่า นั่นคือผู้เล่นใหม่อย่างนั้นเด้อ แต่คนนี้มันไม่ใช่อยู่แล้วตีข้ามันชา ก็กี่เดือนมันใช่นะครับ โอ้ย แต่ว่าคนนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะคน แต่มันก็ยังกระจอกมันโตเกียวกูนมันมีแบบหนวดซีจีนะน้องนี่ได้ไงกิน ตืดตืดตืดโอ้ตกใจหมดเลย มาดูว่า ถอยเลือดครึ่งหนึ่งเลยนะคนถอยเลือดครึ่งหนึ่งเลย ให้มาดิ ยี่ มาเลย ถ้าใครรู้วิธีเปลี่ยนหางในเกมโรกูลเถื่อนหรือแบบมือถือนี้ได้นะครับก็ฝากมาบอกผมด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนไปในเลเวล20แล้วหรือเลเวล20แล้ว นี่คือการบล็อกแบบเป็นมือนะครับ ไม่ แต่ที่เหลือไม่รู้กดยังไงนี่บูส ของท่านี้ต้องปลดล็อกที่เลเวล10หรือเลเวล110ที่ทำให้เลเวลเท่าไหร่20แล้วดูคนอื่นเขา โคตร แล้วไอ้นั่น หัวเขาเลเวลเท่าไหร่ ไม่มีชื่อเขาออกแล้ว โอ้กำลังฟอร์มงานบอลเลย แต่ทำไมเขาสีแดงวะ อุ้ยบอกว่าหนังโคตรเทพกว่านี้ เท่มากเท่มากแต่สามารถหางบุมเหรอ ไม่คนหมุนไม่ได้ชิปปิงอ๋อนี่ไงแล้วก็หมุนไม่ได้ มันจะเอ้ย บล็อกก่อนบล็อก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 คือมันแบบไม่ตีกันนะ ในโรคูนเทปมันจะ ฝึกทีใช่ไหมเพื่อนมันเป็นเพื่อนกันนะ แล้วเป็นเมืองคนแกอยู่นั่นแล้ว น่าต้องเดินหาแกแล้วอาจจะไม่มีอะไรแท้เหมือนโรคูนแท้นะครับ อะไรคือไม่มีอะไรแท้เหมือนโรคูนแท้ ไอ้ผมขาวไอ้หน้าขาว เกณฑ์มันขาวใช่ฉันจริงๆเลยเฮ้ยหรือนี่จะเป็น เคนนิจิหรือ ผมไม่ค่อยได้ดูชื่อการ์ตูนนี้ผมก็จำชื่อพระเอกไม่ได้เคนนิจิหรือเชนนิจิ อะไรนะ ไอ้ผมส้มไอ้สมุนบุผมส้ม ไอ้ผมส้มคุณตาย แค่คุณเนะแท้ของฉัน ฟันแกนี่แน่ นี่แน่ อะไรนะ ปกติในโรกูลแท้เนี่ย ตีแล้วมนุษย์จะหนีใช่ไหมแต่ในโรกูลเถื่อน คุณสู้นะครับ แต่ผมว่ามันเป็นอีกแบบนึงนะให้คน ที่เล่นมือถือแล้วไม่มีคอมเนี่ยมาเล่นในมือถือได้นะครับแต่ถ้าโรกูลแท้หน่อยนะได้ดิ โอ้ ผมว่าคน ที่เล่นมือถือเล่นกันตั้งนานแล้วนะครับ ฟาร์มแต่ผมเคยไปแล้วนะไม่ได้ ปกติอันนี้คนนี้ คนละ นี่แน่ ปกติในโรคูลได้เนี่ยถ้าเปิดนานคนมันก็จะหนีแล้วแต่นี่ ไม่เขาเรียก21แล้วทุกคน มันจะเปลี่ยนหาที่เลเวลไหนได้เนี่ยผมไม่รู้เลย มาที่มัน ชอบ กินกันแล้วกัน ผมนั่นว่า CDGXD แล้วแต่ว่าถ้าผมมาเล่นให้ดูเลเวลผมก็กันอุ้ย โอ้ยตกใจผมก็จะตีผมเนี่ย เฮ้ย ปิดนะแป๊บปิดนะตามันจะเปลี่ยนด้วยแต่พอเปิด ตัวตาใส่กับตอนไม่เปิดอีก แต่ทำไมมันมืดนานจังเลย นั่นมืดกว่า4 นาทีแล้วนะ ในชีวิตจริง ไม่ในเกมด้วย เปลี่ยนทางไง มันนี่อะไรอ่ะ โอ้นี่ไงบวกไอ้พวกนี้ แล้วผมมีอยู่กี่อัน ไม่รู้ หมดแล้วลืมหมดแล้ว ใช่ไหม ที่ผมจะตีคนวันช็อตเหรอ หรือที่ว่าแตกอะไรนี่วะ ตรงนี้ก็แล้วกันจ้า มอไซ มอ ชัฟไฟ ชัฟ เท่าเดิมเลยนี่ โอ้โหไม่เปลี่ยนกันเลยทุกคนมันเหมือนเท่าเดิมเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะทำให้มันจะเปลี่ยนรูปร่างของคนนี้ไปเรื่อยๆวะ เขาไม่รู้ แต่แกต้องตาย ไอ้ยำเอ้ยมึงตายซะ นี่อะไรอ่ะ อะไรมาก่อน ทำไมถึงเรียกยากที่เปลี่ยนหางได้เหรอโอ้โห ได้หาถึงเลเวล 25แหละ โอ้ยมีคนตอนพิมพ์อะไรอยู่ฮะ เว้ย กูรานายสปอร์ตดีวะ วิ่งจ้า วิ่งจ้า ผมภาพมันจะสู้หางเทพอย่างนั้นได้หรอวะ เฮ้ยเขาวิ่งตามวะ ชิบหายแล้ว แลกกันเนาะแลกกันเนาะ ชิบหาย ได้ ได้กูไม่เอาดีกว่าหางกูโคตรกาก อยากรู้วิธีเปลี่ยนหางอ่ะ เขาเปลี่ยนกันยังไงเนี่ย ชาตรงนี้ก็ไม่มีหางอ่ะ ก็จะมีแต่โรบักอย่างเดียวนะ นี่ ที่เลี้ยวมันมันเชื่อยังไง ต้องถามหาคนซื้อหางเหรอ เพื่อนผมเป็นคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วย ทำไงอ่ะ หางเขาคนนี้เหรอ ไอ้ตัวนี้ไอ้หน้า อันนี้ กาแฟกับแฮมเบอร์เกอร์ มาทำไมถือหน่อยดิ เดี๋ยวสักหน่อย เฮ้ยไอคนนี้จะฆ่าเราปะ ไม่รู้ หรือเปล่าตอนแรกมันใช้ผมมาคุยกับตัวนี้แต่ผมมานอนไม่เนี่ยอันนี้เนี่ย เออ ตอนแรกมันจอเหรอ ผมกดเจ็ดผมไม่รู้ Play to win ผมบอกว่าผมไม่รู้นี่ เฮ้ยเปลี่ยนหางไงอะ อะไร แต่ถ้าผมเลี้ยวผมก็ได้หางเป็นเท่าเดิมของในตอนนั้น ไม่อยากไม่ทำไม ปลักปลักปลัก ป๊อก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 ก่อนนะ โอเค ปิดหางไม่ปิดหางไม่ได้ เอากับกูเหรอเอากับกูเหรอ เอากับกูเหรอ เอากับกูเหรอเอากับผมเหรอเฮ้ยขอโทษที่พูดคำหยาบเมื่อกี้ผมชอบหลุดปากเวลาที่มันเลยถ่ายคลิปเนี่ยแต่ตอนถ่ายคลิปเนี่ยมันก็บางทีหลุดปากเป็นบางทีนะ แกต้องต่อยน้อง เร็วหนึ่งสู้เอ้ยไม่ใช่เร็วหนึ่ง เดี๋ยวนะทุกคน โอเคก็กลับมาแล้วเมื่อกี้หอนแตกอะไม่ใช่แตกหรอกผมรีเซ็ตตัวละครเพราะหน้ามันขึ้นแดงอะ มันขึ้นหน้าจอมันขึ้นแดงอะ หน้าจอสักที่เราเล่นอยู่ตอนเนี้ย อุ้ย โอ้ยดีขึ้นแล้วครับ มันเปลี่ยนชื่อยังไงวะ นี่อะไรอะ ที่เปลี่ยนคาคุนิหรือไงวะ อะไร เรารีวิวเท่าไหร่ นี่ไง เดี๋ยวไปฟังกับมนุษย์ต่อนะ เดี๋ยว part หน้าผมจะมารีวิวหน่วย TG นะ หน่วย TG ของเราเลเวลกากมาก เพราะผมเล่นแต่คูณตอนนี้ฮะ ตั้งคลิปอาจจะไปฟาร์มต่อก็ได้นะครับ โอ้ เราดูข้างหลังเหมือนซูเปอร์แมน คิดว่าซูเปอร์แมนอย่างนั้นเลย เราคิดว่าถึงเป็นซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน เราคิดว่าสู้กูนได้ยันหรือ จะฟังผิดไม่ใช่กูนะครับ กูนนะ แล้วก็อยู่ตัวอย่าแบนด้วย โอเค นี่ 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 หัว ไอ้ผมเนี่ยจะตายเนี่ย ยำ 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 หน้าทุกคน ดอส ฟิช รอ รอ นี่นะ จิ้มไทย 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 เอ้ย เราที่สามแล้ว เจ จะฟาร์มตรงนี้นะครับ ตรงมัน อุ๊ย แม่ มาดิ กินก่อน กินก่อน ก็แต่ โอ้ย ไม่ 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 เชียวกับคุณนี่ก่อน มาดิ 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 มาเลย ไปเลย เดี๋ยวมีคนรังแกผมนะ ไปดีกว่า ไปแบบไม่ต้องตายเอง ไม่ต้องให้มีใครมาฆ่า ตายแบบตายเองเนี่ย ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย จะพิมพ์ว่า ผมพูดไม่ได้นะ ให้คนผู้หญิงคนนั้นพากย์บรรยายก็แล้วกันเนาะ เพราะเขากำลังเขียนอะไรนะ เขาเขียนว่า คอยอ มันเราผมว่าไม่ออก ไม่รู้หรอก คอวอ คอวยอนะครับ อ่านว่า อ่านเองนะครับ เดี๋ยว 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 โอเค ปุ๊บ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย <laughs> ถ้าไปกดไลค์แล้วก็ฉันจะฆ่า อาจจะไปฆ่าแก ว่าไม่มีใครกลัวหรอก แม่งก็บ่นไปอย่างนั้นเลยครับ ไม่มีใครกดไลค์เลย มีหนึ่งไลค์ในคลิปผม ผู้ติดตามก็มีสักคนหนึ่งนะครับ ไปแล้ว โอ้โห ทำไมข้างหลังงานกูเทพเลย ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ดูว่าคนเมื่อกี้จะมาตีผม โอ๊ย ทำไมไม่ปิดคลิปสักทีเนี่ย เอ้ย